วันนี้เรามาอัปเดตกันนะครับ ตู้ครบ2 เดือนกับอีก1อาทิตย์นะครับ ก็คิดแล้วปะการังอยู่ตรงนี้ได้เดือนหนึ่งแล้วที่ลงนะครับ ส่วน ผลกระทบจากหน้าหนาวปีนี้อากาศที่ของจังหวัดชลบุรีไม่ดีจริงๆนะครับ ทำให้โนรี ที่2ตัวที่อยู่ข้างล่าง ตายนะครับตายคือตายครับ ทำไงได้ นะครับอากาศไม่ดีจริงๆนะครับ ถามว่าอากาศไม่ดีมันเกี่ยวยังไงนะครับอากาศไม่ดีคือ คนเองยังแย่เลยครับไอกันทั้งบ้านเลยของผมเนี่ย นะครับหายใจก็แสบคอไปหมดอะไรก็ไม่หมดนะครับ จะไม่ได้เป็นโควิดนะครับ เนื่องจากอากาศไม่ดีจริงๆ นะครับจังหวัดชลบุรีอากาศแย่มาก นะครับวันหนึ่งมีหลายฤดูนะครับ ดีๆฝนไม่ตกนะครับถ้าฝนตกด้วยก็มีร้อนร้อนฝนหนาว นะครับ ก็ อากาศเนี่ยที่ไม่ดีเนี่ยให้ผมให้สังเกตนิดนึงนะครับเป็นความรู้นะ skimmer ของเราเนี่ย สังเกตดีให้ดีนะครับตัวเนี้ยคือท่ออากาศนะครับ ที่เขาจะดูดอากาศเข้าไป ก็ มันไม่มีตัวกรองนะครับมันไม่มีตัวกรองมันไม่มีตัวกรองปากรูเนี่ยนะครับ สังเกตให้ดีนะครับสังเกตให้ดีนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีสิ่งสกปรกดำๆตรงโคนเนี่ยนะครับ นี่คือสิ่งสกปรกถ้าเรามีตัวกรองเนี่ย ก็เหมือนกับหม้อกรองรถยนต์นะครับท่อหายใจเนี่ย ถ้าเรากรองดีๆเนี่ยไอ้ฝุ่นพวกนี้มันก็จะลดน้อยลงนะครับแต่ของเราไม่มีเนี่ยมันดูดมันโดนดูดเข้าไปผสมกับน้ำนะครับตีขึ้นมาเป็นฟองกระจายทั่วตู้ครับเนี่ยครับคือสาเหตุที่ทำให้ ปลาตายได้นะครับในตู้ปะการัง ปกติแล้ว สมัยก่อนเนี่ยผมจะเอาไอ้ หน้ากาก N95 นะครับ เอามาตัดเป็นรูปกลวยครอบไอ้ตัวนี้ไว้มันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง ในปีนี้ไม่ได้ทำนะครับก็เสียดาย ช่วยชีวิตเขาไม่ทันนะครับก็การ์ตูนคู่นี้ก็ เพิ่งจะค่อยชั่วนะครับเพิ่งจะกินข้าวได้นะครับ แย่เลยนะครับ ก็ตัวขึ้นผดทั้งตัวเลยครับก็ พูดง่ายๆก็คือจุดขาวเนี่ยคือเกิดจากอากาศไม่ดีนะครับมันจะมีอยู่สองน้ำอย่าง คือเกิดจาก โรคป่วยเขาแล้วก็เกิดจากอากาศนะครับ ครับ ก็ค่อยช่วยแล้วกินข้าวแล้วนะครับก็ ผมไม่ได้จับมารักษานะครับ ผมปล่อยเลยนะครับพอรู้จากว่าจุดขาวเต็มตัวเลยครับงอมเลยนะครับที่ไอตัวใหญ่เนี่ยงอมเลย นะครับ ก็สงสารเขา ก็เลยปล่อยครับตอนนี้ค่อนชั่วละหายละนะครับ ก็พออากาศเข้ามาอบอุ่นหน่อยก็ดีขึ้นมานะครับ ก็ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผมเลี้ยงนะครับเลี้ยงปะการัง สมัยก่อนเลยที่เริ่มเลี้ยงกันใหม่ๆที่ไม่มีความรู้อะไรเลย ปะการังผมในตู้ป่าเนี่ยตายหมดแล้วครับเดือนหนึ่งเนี่ย บอกได้เลยครับ ที่มันยังคงสภาพอยู่ได้ทุกวันเนี่ยนะครับผมวัดแล้วก็โดสลงไปด้วยนะครับ ผมจะโดสแมกนีเซียมกับKH นะครับ ส่วน แคลเซียมผมไม่ได้โดสนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวไหนกินแคลเซียม ลดน้อยลงถามว่ากินไหมมันก็โดนกินแต่น้อยมากนะครับสิ่งที่หายไปก็คือ แมกนีเซียมกับ KH นะครับ ก็ คอยหมั่นเติมไว้2วันผมก็จะเติม5 cc นะครับทั้งคู่เลยทั้ง KH ทั้งแมกนีเซียมนะครับก็คอยเติมไว้ช่วยไว้ เกลือที่เราผสมไว้เนี่ยมันจะมีถามว่ามีไหมมีครับตอนที่เราใส่ ตอนเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำเนี่ยมันจะมี มันอยู่ได้แค่ประมาณ 2-3 วันแล้วมันก็จะเริ่มลดน้อยลงแต่คราวนี้เราไม่ต้องการให้มันลดน้อยลงก็คือการยันไว้ก็คือการเติมไว้นะครับให้มันอยู่สภาพคงเดิมของมัน นะครับเนื่องจากปะการังเขาชิน นะครับ ก็ เริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ เริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะครับแต่ละตัวนะครับดูครับเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วพอเขายืนได้เนี่ย เขาก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับแต่ละตัว นะครับ มือไปโดนกล้องนะครับ นะครับ ดูขาหมูออสซี่นะครับก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับแต่ละตัวแต่ละตัว นะครับ เนี่ย ก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนตายหมดแล้วครับเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับผมเลี้ยงแย่เลยแต่ละตัวแต่ละตัว ก็ ปัจจัยสำคัญก็คือการตั้งตู้นะครับอย่าให้โดนแอร์อย่าให้โดนอุณหภูมิที่แบบวูบวูบวาบนะครับ คือถึงเราจะไม่มี chiller เนี่ยของผม ไม่มี chiller เนี่ยก็ ใช้อากาศภายในบ้านนะครับก็จะไม่ให้โดนอะไรวูบวูบวาบนะครับก็อยู่ใต้แอร์นะครับแอร์อยู่ด้านบนแต่ไม่โดนเลยนะครับตัวนี้เพราะแอร์เขาจะเป่าไปด้านหน้านะครับอันนี้อยู่ข้างใต้แอร์ลงมาไม่ถึงนะครับแต่ก็อาศัยความเย็นอยู่ได้บ้างแต่ว่า ก็ไม่ได้เปิดเลยนะครับตอนนี้เพราะเนื่องจากอากาศมันเย็น ไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับ <coughs> ก็อัปเดตให้ฟังกันนะครับ ส่วนปอมปาดัวผมขอพูดนิดนึงปอมปาดัวซึ่งอยู่หน้าบ้านนะครับซึ่งสภาพไม่ดีปอมปาดัวลายมีมา2ตัวนะครับ สภาพเขาไม่ดี ก็ ตายไปนะครับจากเขาคนละข้อกับชุดนี้นะครับชุดนี้ที่อยู่เนี่ย คือ6ตัวเนี้ยนี่คือไซส์จะใหญ่ ที่ตายไปนะคือไซส์เล็กนะครับเพิ่งจะถ่ายน้ำเมื่อกี้นี้เอง ครับถ่ายที่ครึ่งตู้เลยนะครับสายยางดูดมานะครับดูดมาครึ่งตู้แล้วก็เติมใหม่ๆ นะครับ ส่วนอุณหภูมิตอนนี้ก็ ไม่ค่อยเย็น แล้วก็ ผมก็จะลดฮีเตอร์ลงมานะครับ ปรับมาอยู่ที่26ปกติผมอยู่ที่28นะครับตอนนี้ปรับไปอยู่ที่26นะครับที่ผมชอบปอมปาดัวอยู่อย่างหนึ่งก็คือสีเขานะครับ ไม่น้อยหน้า ปลาทะเลนะครับสีจะสวย นะครับสีจะสวย ปอมปาดัวสำคัญที่สุดก็คือ เรื่อง อุณหภูมินะครับอย่าให้เย็นจัดเกินไปหงิกเลยครับตรงนี้ ใหญ่นะครับถ้าเลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วมันจะใหญ่ใหญ่โตมากพวกนี้ ตัว6นิ้วประมาณ6 ถึง 7นิ้วนะครับถ้าใหญ่เต็มที่ นะครับเลี้ยงง่ายครับไม่มีอะไรผมใช้อาหารตอนนี้ผมใช้อยู่ มีหนอนแดงกับไรทะเลเลี้ยงนะครับแต่อาหารที่จะทำให้เขาโตเร็วที่สุดแล้วก็สีสันสมบูรณ์ที่สุดนะครับอาหารที่ดีที่สุดก็คือ หัวใจวัวสับละเอียดเลี้ยงเขานะครับเป็นอาหารสด ผมไม่เอาด้วยครับหาลำบากเหลือเกิน เอาแค่นี้พอละนะครับพอละเรา เลี้ยงกันแค่ตรงนี้พอละนะครับหนอนแดงกับไรทะเลก็สลับกันให้นะครับ ก็ผมเลี้ยงเขาประมาณ3มื้อนะครับวันหนึ่ง3มื้อเช้ากลางวันเย็นแต่พวกนี้กินได้ทั้งวันนะครับเชื่องพวกนี้เชื่องนะครับพวกนี้พอเราเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ย เขาจะเชื่องผมเอามือแหย่ไปในตู้เขาจะวิ่งเข้ามาหาเลยนะครับ เนี่ยลองดูนิดนึงครับ เนี่ยนะครับเชื่องจับได้ครับเนี่ยจับได้แต่ละตัวนะครับจับได้เชื่องนะครับ ก็ น่ารักดีนะครับพอมบาดัว ครับอันนี้สายพันธุ์แต่ไอ้ที่6ตัวที่ผมมีเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่เขาคัดพิเศษมานะครับจะราคาสูงนิดนึง ก็ไม่นิดอะก็เยอะครับ ถ้าตัวนึงก็ซื้อปลาทะเลได้อะสวยๆนะครับตัวต่อตัว นะครับ จะได้ยังหาตัวลายๆมาอีกสักคู่หนึ่งก็สวยนะครับ ใครที่คิดจะเลี้ยงก็โอเคนะครับ อาทิตย์หนึ่งถ่ายน้ำครั้งหนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่งก็ถ่ายน้ำครั้งหนึ่งสำหรับปอมปาดัว อุณหภูมิสำคัญที่สุดนะครับ ก็ผมก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะครับตู้ปอมปาดัว เอาเกลือทะเลเนี่ยแหละใส่เข้าไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับถ่ายน้ำครั้งหนึ่งแล้วก็ โอ้มีเดียที่อยู่ใน กอง ในกองตู้บำบัดแหละผมเอาแบบเดียวกันเนี่ยแหละครับเนี่ยแบบเนี้ย ใส่ไปในกองตู้เดี๋ยวผมให้ดูอีกนิดหนึ่งนะครับ ใส่ไปในกองตู้แล้วเสร็จแล้วเอาไบโอบอลใส่ด้านบนนะครับ ดูนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยผมก็เอาแบคทีเรียของตู้ทะเลใส่เข้าไปถ่ายน้ำครั้งผมก็ใส่ไป2หยดนะครับ เพื่อให้แบคทีเรียมันช่วยมีผมไม่แน่ใจหรอกว่ามันจะใช้ได้ไหมแต่ผมก็ใช้มาแล้วนะครับ ก็ถือว่า มันก็ผลมันก็ออกมาดีนะครับผลก็ออกมาดี แต่ตัวนี้มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือไฟจะแรงไม่ค่อยพอนะครับ ก็ พวกพืชน้ำจะแย่นิดนึงใบจะเหลืองนะครับแต่เขาก็ออกใบใหม่มาแล้วเขาก็พยายามปรับตัวนะครับมีใบอ่อนแตกใบอ่อนมานะครับก็เริ่มแล้วนะครับมีแตกใบอ่อนมาแล้ว แต่เขาไม่ค่อยดีนะครับไฟเขา ไม่ค่อยแรงนะครับเนื่องจากไฟเป็นไฟหลอดมันไม่เหมือนกับไฟดวงนี้นะครับ แต่ถ้าไฟดวงนี้ นะครับถ้าเป็นไฟตู้เลี้ยงปะการังเนี่ยนะครับ สามารถเลี้ยง พวกไม้น้ำได้สบายเลยครับทุกไม้น้ำจืด ผมเคยเลี้ยงนะครับผมใช้ไฟเนี่ยไฟเลี้ยงปะการังเนี่ยเลี้ยง นะครับโตวันโตคืนเลย แต่ก็ระวังตะไคร่นิดนึงเพราะไฟเขาแรงนะครับตะไคร่มาเต็มเลยละ ต้องระวังนิดนึงคุมปุ๋ยคุมอะไรให้ดีกันนะครับก็เอามาฝากกันนะครับว่า ตู้มันครบแล้ว2 เดือน2 เดือนกับอีก1 อาทิตย์นะครับ ก็ มันจากนี้ไปเนี่ยมันก็จะเริ่มเซตตัวเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนตู้เสถียรนะครับตอนนี้ปะการังเขาพอเขาเริ่มตั้งตัวได้นะครับแต่ละตัวเนี่ยพอเริ่มตั้งตัวได้เนี่ย เขาก็จะค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นนะครับ ส่วนสตาร์ นะครับสตาร์ฮ่องกงตัวเนี้ยเดี๋ยวคง พอลามเต็มฐานก็ต้องย้ายหินนะครับต้องเอาหินมาล่อละให้เขาเลื่อนลง นะครับมันก็จะเริ่มใหญ่โตแล้วครับแต่ละตัวแต่ละตัวก็จะเริ่มใหญ่โตนะครับก็ต้องระวังผมถึงไม่เลี้ยงเยอะนะครับตู้นี้นะครับปะการังมี9ตัวนะครับเห็ดกระดุมเนี่ย เดี๋ยวพอเขาเริ่มใหญ่โตเนี่ยตู้นี้จะแน่นแน่นมากนะครับผมถึงไม่เลี้ยงเลี้ยงหลวมๆเนี่ยครับดี นะครับไม่หนักใจกันมากนะครับ ก็ เอามาฝากกันดูให้ดูว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกครับ คือยันสภาพไว้แค่นั้นเองนะครับเราพยายามยันไว้ค่าน้ำ3ตัวที่ผมบอกนะครับ น้ำคอยปั่นเติมไว้นะครับน้ำผมใช้น้ำ RO เพื่อลดตะไคร่ในตู้นะครับน้ำ RO เนี่ยถ้าว่าเติมไปเป็นน้ำเฉยๆนะครับเป็นค่าน้ำเฉยๆไม่มีพวกสารเคมี น้อยมากมีน้อยมากอยู่ในน้ำ RO นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยเพิ่มตะไคร่ในตู้เราเท่าไหร่ นะครับก็เอามาฝากกันนะครับ